แฟนสถานะถือว่ายังโสดอยู่แต่มีคนคุยไหมก็มีคนคุย
อืม
ก็มีมีผู้หญิงในชีวิตอยู่ครับ
อืม คุยกันมานานเท่าไหร่แล้วคะ
คุยมานานก็ไม่ถึงปีฮะ
เออ
ห้าหกเดือน
เออเป็นคน
คุยคนเดียวไหมคะป๊อบ
ครับ
คุยคนเดียวไหมคะ
ก็ก็ก็คุยก็มีคุยแล้วก็มีคุยแล้วก็มีคุยก็
เดียว
คุยหลายคนน่ะคุยสาม
แสดงเราคุยไปเรื่อย
ไม่ก็เป็นเพื่อนกันถูกป่ะฮะก็ถ้าผมมีแฟนแล้วผมก็บอกว่าผมมีคนเดียวแต่ถ้ามีเพื่อนผู้หญิงเนี่ยผมก็บอกผมก็คุยก็เราก็คุยกันหลายคนได้
ๆที่
เออ
นะฮะ
คุยเนี่ยมีมีคนไหนที่แบบว่ามีโอกาสพัฒนาแนวความสัมพันธ์ขึ้นเป็นแบบเป็นแฟนบ้าง
ยังครับ นะ
เออ
เราจะชงกับชง
แสดงว่าสถานะทุกคนเท่ากันหมดตอนนี้ปะ
<laughs> ทุกคนชอบกันหมด
เพื่อนไงเพื่อนไง
เพื่อนก็ใช่ไงเออใช่
เออเท่ากันหมดใช่ไหมทุกคนรู้ไหม
กลัวคนจะมองว่าแบบเรา
ใช่ฮะ
ไหมคะว่า
เราหยอดไปเรื่อยเราคุยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
เออ
ก็ไม่นะเราก็คุยแล้วก็เราไม่ได้โกหกใครเราก็ก็ก็คุยด้วยความบริสุทธิ์ใจก็
ออกแนวเจ้าชู้
เออ
อย่างไร
นะฮะ
เหรอฮะ
ดูหนุ่มเจ้าชู้
เออ
คุยหลายคน
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ
ทุกคนรู้ไหมคือคนนึงรู้ไหมว่าเราคุยอีกสี่ห้าคน
ก็รู้ก็ก็เปิดเผยครับก็บอกว่าคุยก็ก็คือเป็นเพื่อนกัน
แล้วเขามีน้อยๆบ่นๆบ้างไหมคะทำไมคุยเยอะจังอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่นะผมว่าเขา ผู้หญิงเขาอาจจะคุยมีคนเออเขามีก็คือทุกคนเป็นเพื่อนกันก็ไม่เห็นเป็นไร
คนอื่นเออ
เออแต่มีใครเข้าใจแบบ
นักแสดงวะฮะเป็นนักแสดงวะฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับนี่ช่องเรานะฮะครับ
ไม่ใช่ในวงการเหรอฮะ ไม่ใช่ในวงการเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
เออเขาเข้าใจไหมพี่ป๊อบกับการที่เราแบบคุยไปเรื่อยคุยเยอะอะไรอย่างเงี้ย
คุยไปเรื่อย
ก็ <laughs> เขาก็เขาเขาเขาก็คือ
ทำผิด
คือก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ก็คือคุยกันคือบางทีก็ไม่ได้คุยทุกวันคือถ้าไม่ได้เป็นคนคุยทุกวันก่อนนอนทุกคืนคือไม่ใช่ลักษณะนั้นอะไรเงี้ยคิดถึงการโทรหากันเป็นเพื่อนกันคือลักษณะนั้นมากกว่าคือไม่ได้แบบ รักนะคิดถึงนะอะไรอย่างนั้นทุกวันไม่ใช่ยังไม่ใช่อย่างนั้นซึ่งซึ่ง
มันต้องแบ่งเวลาให้แต่ละคนยัง
ป๊อปนี่คือเรายัง
ฮะ
ไงคะ
ไม่ไม่ค่อยได้เจอใครหรอกฮะก็คือ
ส่วนตัวเหมือนเรายังไม่เจอคนที่ใช่ด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับส่วนมากก็อยู่กับเพื่อนมากกว่าเราก็มีคุยบ้างหยุดคุยบ้างหายไปบ้างกลับมาคุยบ้างมันมันเป็นลักษณะเนี้ยฮะ
ยังไม่มีใครมาวินใช่ไหม
เป็นสาวๆในวงการหรือนอกวงการ
คนที่สามไปแล้วครับนอกวงการครับ
เออ คนส่วนมากไปเจอที่ไหนคะคนนอกวงการ เพราะว่าเราก็เป็นดาราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดินเดินเจอชอบก็เข้ามาคุยได้หรือเปล่า
เจอ
ง่ายไปไหม
<laughs> ไม่ไม่พูดเล่นก็ก็เพื่อนของเพื่อนก็มีอะไรเงี้ยฮะเออเรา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 เจอเขาชอบเราก็คุยก็ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ไม่ได้คุยไม่ได้เดินเข้าไปว่าเขาไม่ได้เดินเข้าไปอะไรก็เราคุยกันดีๆก็ไม่
เออ
แล้วจะจริงจังสักคนคือต้องอยู่ที่ว่าใช่หรือว่าอยู่ที่อายุหรือว่าอะไรฮะ
ไม่เป็นไร มันมันก็เป็นเรื่องเออมันก็เป็นเรื่องอนาคตคืออายุตอนเนี้ยผมว่าผมผมทำงานผมพูดเหมือนดูดีมากคืออยากตั้งใจทำงานดูแลตัวเองดูแลครอบครัวอันนี้เรื่องจริงครับผมก็ยังไม่อยากไปแบบคือถ้าเรามีแฟนอ่ะมันก็ต้องแบบดูแลเขาให้ดีถูกป่ะฮะตอนนี้เราก็ดูอยากดูแลครอบครัวให้ดีอยากเก็บเงินสร้างบ้านทำบ้านอะไรเงี้ยอย่างนี้คือเท่าที่คิดตอนนี้นะ
เออณตอนนี้ถือว่ากำลังตามหาคนที่ใช่อยู่ได้ไหม
ครับ ก็ยังยังไม่ตามหายิ่งเหมือนยิ่งหายิ่งไม่เจอป่ะเพราะว่าของเนี้ยถ้าคนจะเจอมันก็
เหมือนเป็นโอม
เจอกันเองอ่ะจริงว่าใ
มี plan ไหม
เออ
ช่ไหม
plan ว่าอายุเท่าไหร่อยากจะมีจริงจัง
ยังไม่มี plan เลยฮะไม่มี plan แต่ว่าคิดว่าแบบไม่อยากมีลูกอ่ะนี่นี่เพิ่งบอก
ไม่อยาก
ไม่อยากมีลูก
เออ
ก็ผมคิดว่าแบบ ตอนนี้คนในโลกมันเยอะมากแล้ว
เออ
ก็เลยแบบว่าเออเราไม่ต้องมีลูกก็ได้เราไปรับ เด็กที่แบบรับไปเออไปรับมาอุปการะก็ได้คือสมมติพ่อแม่เขาไม่ไม่สามารถเลี้ยงได้อะไรอย่างเงี้ยสมมติเราก็ไปช่วยดูแลได้คือเราไม่ต้องแบบ
เออ
สร้างประชากรขึ้นมาอีก ในความคิดตอนนี้นะ
เราคิดข้าม
อืม
ณตอนนี้นะตอนนี้
ช็อตไปไหมอ่ะ
ก็ไม่รู้นะ คิดว่ารถทุกวันนี้มีถนนให้ขับ <laughs> โอ้โหคนแบบเยอะมากเต็มไปหมดเลย
คิดถึงขั้นไม่อยากมีเมียแต่อยากมีลูกเลย
ก็ยังยังไม่คิดถึงเรื่องแบบว่าอยากมีเมียอยากมีลูกอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นเรื่องอนาคตตอนนี้ผมคิดว่าเออผมไม่อยากมีลูกแต่ในอนาคตถ้าผมมีภรรยาสักคนหรืออาจจะเปลี่ยนความคิดเอออยากมีลูกน่ารักน่ารักสักคนก็ได้แต่ตอนนี้ก็คิดอย่างนี้อยู่
อืม อืม
ใช่
ในเมื่อตอนนี้เราเราแบบยังไม่อยากมีใครอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราถึงคุยไปเรื่อยครับพี่ป๊อป
อ่า ก็ก็คุยเป็นเพื่อนกันก็คุยผมคุยทั้งผู้ชายผู้หญิงก็คุยเป็นเพื่อน
เออ อ่า
คือไม่ได้แบบ แบบว่าไปคุยกับเขาไม่ดีไม่ได้ไปหลอกเขาไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีกับเขาเราคุยเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยก็ก็โอเคนะ ครับ
โอเค
โอเคนะ ขอบคุณครับ
อันนี้แหละ